เกาะแรตนี่จริงๆแล้วเดิมไม่มีสะพานนะเพิ่งมาสร้างเสร็จเมื่อปี 2525
เพลินเพลินเพลินเงาะเงาะเอาเงาะหลอกมาเงาะหลอกมาจะถึงยอดเขาแล้วอ่ะ
ครับ ครับ เดิมเนี่ยช่องช้างเนี่ยเป็นสมรภูมิรบนะเมื่อก่อนอดีตนี่มีช้างเยอะนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้เส้นทางดีถนนดีชาวบ้านน่ารักไฮไลท์ที่2ของสนามควนสามัคคีนะนั่นแหละครับอืมอืม
โอเคนี่ไง ฮ่า ไม่ใช่คอวนอด้วยคอรวยอหญิงอะครวญคราง
ผมก็ปั่นมาหลายปีแล้วทีนี้เนี่ยก็มามองว่าเอ๊ะบ้านเองเนี่ยก็น่าจะมีศักยภาพนะเส้นทางอะไรเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะออกมาจากในสุราษฎร์ให้คนบ้านเราเขาได้สัมผัสกันบ้างนะ
ครับ
ก็ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายกว่าจะได้เริ่มกัน เหมือนกับบางที่เนี่ยไปขอใช้สถานที่เนี่ยไปคุยกันโอ้ยกว่าจะรู้เรื่องว่า audax เป็นอะไรเนี่ยต้องตอบกันยาวเลย
ครับ
ก็เปลี่ยนแปลงกันไปหลายครั้ง
ครับ
ก็เริ่มมาลงตัวนะฮะเริ่มมาลงตัว ของ200เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะอยู่ในระดับ normal สบายๆไม่มีอะไรส่วน300เนี่ยที่จะพูดถึงวันนี้ครับนะฮะ
ครับ
ก็เป็นระดับ normal เหมือนกัน
ครับ
จุดไฮไลท์ของสนาม300สุราษฎร์เนี่ยมี2แนวทางนะ
ครับ
แนวทางหนึ่งก็คือเน้นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอยากจะให้ทุกคนไปสัมผัสนะครับกับแนวที่2ก็คือตื่นเต้นท้าทายนะครับ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สนามมีความท้าทายความสามารถของนักปั่นนะครับ จุดสตาร์ทของสนาม300เนี่ยก็เป็นจุดเดียวกันกับสนาม200ก็คือสวนสาธารณะเกาะลำพู นั่นนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์นะที่ให้การอนุเคราะห์สถานที่มาตลอดนะครับจุดนี้ก็สถานที่ค่อนข้างโอเคเป็นเหมือนกับเดิมเนี่ยมันเป็นสันดอนกลางแม่น้ำนะฮะมันเป็นเหมือนกองทรายกองดินอะไรที่มันมารวมกันแล้วก็ในอดีตเนี่ยผมจำได้ว่ามันไม่มีสะพาน
ฮะ เกาะ
<coughs> มันก็จะเป็นสวนอาหารนะรู้สึกจะเป็นของเอกชนนะครับเขาก็เป็นเจ้าของเกาะแล้วก็ทำสวนอาหารเขาเรียกสวนอาหารเกาะลำพูนะฮะตอนเล็กๆผมเนี่ยก็เหมือนมีเรือนั่งข้ามไปอะไรเงี้ย
อืม ครับ มีต้นลำพูเยอะนะฮะแสดงว่า
ตอนนี้หายากแล้ว <laughs> เดิมน่าจะมีอยู่แต่ว่าตอนนี้หายากแล้วครับน่าจะไปอยู่ในสวนในบางซึ่งเลยเข้าไปนะฮะ
อ๋อโอเค ครับ คือจริงๆเนี่ยนะลุ่มน้ำตาปีนี่มันมหัศจรรย์พันลึกมากนะตรงเนี้ย
เนี่ย ใช่ครับ
ปากน้ำเนี่ยมันเป็นแบบที่ที่เรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยดูสิมันยุบยับเป็นสมองไปหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็ผมจำได้ตอนที่ผมไปครั้งแรกอะตอนนั้นที่ไปเจอคุณหนุ่ยก็ไม่เคยไปไงไม่เคยไปสุราษฎร์มาก่อนก็คิดว่าแบบเออมันมีเป็นเขาวงกตเลยอะตรงเนี้ย
ครับ
คนสุราษฎร์นี่น่าจะต้องได้ใช้พึ่งพิงอะไรกับแม่น้ำตรงนี้เยอะมากแน่ๆแล้วก็
ก็คนสุราษฎร์หรือคนแถบนี้เขาเรียกย่านนี้ว่าคลองร้อยสาย
อ่า
อืม
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยคนในบางก็คือฝั่งที่เลยขึ้นไปเนี่ยเขาสัญจรไปมาด้วยคลองทั้งหมดเลยเขาไม่มีถนนนะเป็นเนี่ย
ในบางคืออะไรครับคือข้างบนนี่เหรอครับ
ในบางก็คือเนี่ยที่เลยจากเกาะลำพูขึ้นไปตอนเหนือนะครับ
บนนี้ใช่ไหมครับ
คนสุราษฎร์เขาจะเรียกว่าในบางหมดเลยในย่านเนี่ยครับมันจะมีชื่อตำบลว่าบางใบไม้บางนู้นบางนี้เยอะแยะไปหมดเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงในบางเนี่ยเข้ามา
ในแผนที่มันจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยคนสุราษฎร์กลุ่มหนึ่งเขาจะเรียกว่ากลุ่มคนในบางก็คือย่านทั้งหมดเนี่ยข้างบนนี่แหละ
ข้างบนนี้ทั้งหมดเนี่ย
อ่านั่นแหละก็เป็นแบบชนบทมากๆอะคือถ้าจะติดต่อกับคนในเมืองเนี่ยก็ต้องนั่งเรือออกมา
อ๋อ นี่เรียกคลองมันเยอะมากนะเนี่ยในเนี้ย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับคลองก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็มีคนที่นิยมคายักหรือพายเรือก็ไปโอ้โหกันเยอะเลย
อืมน่าจะหนักแล้วครับ
อืม
น่าจะหนักหนักหน่วงเลยครับเนี่ยในเนี้ยก็จัดเอาแดกเรือได้นะครับถ้าอยากจะจัด
เคย เคยคิดอยู่แต่ว่าพอดีตัวเองไม่มีความชำนาญเรื่องเรือเท่าไหร่
ฮะ
อืม
หลอกเพื่อนมาช่วยจัดก็ได้นะครับโอ้โห ดูหนักหน่วงมากนะครับในนี้
ครับสนุกมากครับเป็นโอ้โหคลองเนี่ยถ้าคุณวิทย์มาเห็นนี่ต้องน่าจะชอบ
แล้วก็เขียวชอุ่มหมดเลยเนาะเขียวไปหมดเลยเป็นเพราะเขตเมืองก็อยู่ในนี้เนาะเขตเมืองอยู่ในตรงฝั่งนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับนิดเดียว
เหลือมันเขียว
ผมเคยไปสำรวจเส้นทางนะเคยนั่งเรือหางยาวเขาจะมีบริการเรือหางยาวใกล้ๆเกาะลำพูนี่แหละ
ครับผม
ก็จะมีบริการนักท่องเที่ยวเหมาไปกี่ร้อยเนี่ยก็จะพาเข้าไปคลองนี่แหละจนทะลุออกมาทางแม่น้ำพุนพินเลยด้านซ้ายมือเนี่ย
ครับ ข้างบนนี้คุณพินซ้าย
ครับนั่นแหละออกมาเส้นใหญ่นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่เก่าเลยกลับมาออกแม่น้ำตาปี
นี่แหละก็เป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นพื้นที่พิเศษจริงๆแม่น้ำลุ่มน้ำตาปีนี่เป็นลุ่มน้ำที่สำคัญมันใหญ่มากด้วยนะของภาคใต้อะดูในเนี่ยคือเพราะที่เหลือเป็นเขาหมดนะอันนี้ก็เป็นลุ่มน้ำสำคัญของภาคใต้อะดังนั้นเราตอนนี้เราจักรยานเรามาทางบกแต่อย่างน้อยมันได้เห็นนะได้สัมผัสแน่ๆแหละครับผมก็จุดออกตัวก็เท่อยู่ครับเป็นถือว่าเป็นใจกลางเมืองใจกลางเมืองแล้วก็สัมพันธ์กับความเป็นอะไรนะในบางใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ครับในบาง
ในบางพันกับความเป็นลุ่มน้ำที่ยังอ๋อตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้ต่างจากสมัยก่อนเท่าไหร่ใช่ไหมตอนนี้ครับผมครับต่อเลยครับจุดออกตัวเราเดี๋ยวเกาะลำพูโชว์ภาพหน่อย
อืม สตาร์ทแล้วก็ปั่นออกไปกลางเมืองเลยครับทะลุกลางเมืองออกไปก่อนจริงๆแล้วนักปั่นหลายคนเขาไม่รู้นะว่ามันมีป้ายอันนี้อยู่บนเกาะลำพูด้วยแต่พอดีจุดสตาร์ทเราไม่ได้อยู่ใกล้จุดนี้
อ๋อ
<laughs> บางคนเนี่ย
จุดสตาร์ทเราคืออันนี้เหรอครับ
คือศาลานี้ปากทางเข้าเลยคือพอข้ามสะพานปุ๊บก็จะเจอศาลาเราอยู่ด้านซ้ายมือเลย
แล้วเสือคืออะไรครับ
เสือเนี่ยผมใช้เป็นตัวแทนว่าเหมือนเป็นปีเสือปีขาล
อ๋อ โอเค
หมายความว่าคนที่ finish ของปี 2022 เนี่ยจะมีเสือติดไปด้วย
นึกว่าเสือแบบว่า ที่นี่ที่สุราษฎร์มีเสือ
ไม่
นึกว่า
ไม่นะครับเนื่องจาก audax เนี่ยเราไม่มีการปิดเส้นทางเนี่ยอะไรเราก็จะเหมือนกับปั่นจักรยานใช้ถนนร่วมกันกับผู้อื่นนะเมื่อจะปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะพยายามหาเส้นทางที่มันเป็นสายรองนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ออกผ่ากลางเมืองมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องวิ่งพ้นเมืองไปก่อนแล้วก็ไปเลี้ยวลง
ครับ
บริเวณท่าทองครับเขาเรียกท่าทองเป็นตำบลท่าทองอยู่ในเขต อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ
กมที่เท่าไหร่เอ่ย
เนี่ยข้ามแม่น้ำอันนี้ไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายลงนา
อ๋อโอเคอันนี้เป็นแบบถนนในเมืองอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับถนนแบบมีรถกวักไขว่ครับประมาณกมที่10แล้วก็เลี้ยวลงไปเลยเป็นสายรองรถน้อยปั่นสบายธรรมชาติช่วงแรกก็จะผ่าน
โอเค
นากุ้งอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมฮะเห็นภาพเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหม
อ่า นากุ้งทั้งหมดนี้ครับ
นากุ้งนั่นเลยเนี่ยแล้วก็จะเริ่มไปตามเส้นทางหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยปั่นสบายครับไม่มีรถ
โอ้
ทางก็ดี
นี่ก็เลาะขึ้นมาข้างเลาะขึ้นตามแนวโอ้เนี่ยเนาะเลาะตามแนวนี้มา
นะครับ ครับ ทุกคนก็จะ happy มากเส้นเนี่ยทีนี้ก็จะสบายๆไปเรื่อยๆไม่ได้แข่งขันอะไรกันยิงกันดุเดือดอะไรเงี้ยจนไปนู่นนะครับแถวช่วงกมที่42นะครับที่ว่าที่ผมมีภาพให้อะคือเดิมเนี่ยครับเดิมช่วงนี้เนี่ยเมื่อ
เกาะช่วงนี้ใช่ไหม
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยกำลังทำถนนคนที่มาปั่น audax เมื่อครั้งที่แล้วของ300เนี่ยก็จะเจอปัญหานิดหน่อยก็คือมีการทำถนนเป็นช่วงๆซึ่งก็จะปั่นลำบากกันหน่อย
หมายถึงในรูปนี้เนาะหมายถึงในรูป
ใช่ครับใช่ครับที่ผมไฮไลท์เป็นสีสีเนี่ย
46ถึง52 เนี่ยเนาะ
ถึง 52ใช่ครับใช่จะ
ซึ่งตอนนี้
ตอนนี้โอ้เรียบสบายผมก็เลยเอาภาพมาให้ดูว่ามันสบายแล้วนะดีขึ้นเยอะเนี่ยถึงจะมีขรุขระแตกบ้างนิดหน่อยก็สบายสบายโดยแล้ว
โอเค ครับ
99% ก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้
ตอนนี้ผมคือคุยกับทุกๆสนามนะบอกเลยว่าเหมือนกับถนนเขาเสร็จแล้วทั่วประเทศอะช่วงเมื่อช่วงหยุดโควิดไปเนี่ยเขาซ่อมถนนกันยับเลยอะถนนดีแบบหลายที่มากเลยอะ
อืม อ๋อ ใช่ครับใช่ ดีดีเลยครับก็
ครับ ไม่รู้
นั่นนะครับปั่นจนนู่นเลยจนออกไปออกเขตดอนสักอ่ะแล้วก็เข้าตัวเมืองดอนสักไป
ตั้งแต่กิโลเมตรที่10ถึงกิโลเมตรที่50กว่านี่คือทางลองไปดอนสักว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
แถวนี้มีร้านอร่อยจำได้อะเคยมาตอนที่มา
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวในพัน
อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมี
ครับ
เออมีของอร่อยเยอะแถวเนี้ย
<laughs>
หรือว่าของอร่อยเยอะกว่าคุณวิทย์ไม่รู้อะไรหรอกคุณวิทย์เป็นนักท่องเที่ยวนะ <laughs> จริงๆอาจจะเยอะกว่านั้นอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้เนาะที่เนี้ย
ก็มีร้านอาหารป้าทิ้งด้วยฮะป้าทิ้งนี่ก็อาหารทะเลอะไรราคาถูกแล้วก็นั่งริมทะเลสบายนะก็จะมี
อ๋อนี่ อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะผ่านตรงวัดสุวรรณประดิษฐ์นะครับที่คนสุราษฎร์และคนดอนสักเขานับถือกันเขาเรียกหลวงพ่อจ้อยตรงเนี้ยถ้าเรานั่งเรือเฟอร์รี่เดินทางไปเกาะสมุยเนี่ยถ้าออกจากท่าเรือเฟอร์รี่แล้วหันมามองที่ฝั่งบกเนี่ยจะเห็นยอดเจดีย์ของ วัดสุวรรณประดิษฐ์วัดหลวงพ่อจ้อยเนี่ยเห็นชัดเจนครับ
อ๋อนี่คือ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่เป็นเขาขึ้นไปเหรอครับ
มันจะเป็นเขามียอดเจดีย์เห็นชัดเจนจากทะเลมาเลย
โอเค
ก็มีนักปั่นหลายท่านนะครับอย่างท่านแรกขออนุญาตเอ่ยนามอาจารย์สงกรานต์นะครับผู้จัด
ฮะฮะ
audax หาดใหญ่แกก็มาแวะถ่ายภาพที่เนี่ย
อันนี้ไงเป็นเนินเนินเป็นเนินเนินอยู่เนี่ยแลนด์มาร์คของดอนสักว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่คน
ครับผม
นั่งเรือเข้าออกเพื่อไปเกาะสมุยเกาะพะงันก็จะเห็น
ก็ต้องยกมือไหว้กัน
ก็ครับต้องนับถือยกมือไหว้ใช่แล้ว
มาถึงแล้วมาถึงแล้วโอเค
นะครับ ก่อนที่จะวนเข้าไปเกาะแรดนะครับเกาะแรดนี่จริงๆแล้วเดิมไม่มีสะพานนะสะพานเนี่ยเพิ่งมาสร้างเสร็จเมื่อปีผมอ่านในประวัติของสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาเขียนว่า
ครับ ครับผม ฮะ
2525 เดิมคนบนเกาะเนี่ยก็มีการอพยพมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะเป็นชุดแรกๆนะเป็นกลุ่มพี่น้องชาวมุสลิมที่เขาย้ายเข้ามาอยู่
ครับบนนี้มีอะไรสำคัญหรือว่าทำไมถึงต้องมีสะพานเข้ามาหรือว่าเป็นชุมชนใหญ่เหรอครับ
เป็นชุมชนใหญ่ครับครับประชาชนก็มาส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะทำ เกี่ยวกับประมงขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็เริ่มมีการขยายตัวของการท่องเที่ยวมากขึ้นนะมากขึ้นมากขึ้นจนมีกลุ่มฝรั่งกลุ่มแรกเป็นชาวเยอรมันมั้งก็เหมือนกับมาเที่ยวแล้วก็ข้ามไปแล้วก็เริ่มแนะนำคนอื่นให้มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนี่ยการท่องเที่ยวของเกาะแรดก็เลยเติบโตขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนไม่ทราบคือรอบๆเกาะแรดเนี่ยมันจะมีปลาโลมาสีชมพูมาว่ายอยู่
เหรอฮะแถวเนี้ยเลยเหรอรอบนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคนที่มาเที่ยวเกาะแรดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาขอนั่งเรือออกไปชมปลาโลมา
อ๋อผมจำได้แล้วเขาบอกว่าแนวชายฝั่งตรงเนี้ยมีปลาโลมาแนวเนี้ยตลอดแนวเนี้ยข้างบนเนี้ย
ใช่ครับ ปลาโลมาสีชมพูด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็บอกว่าตรงเนี้ยมี
แล้วก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะครับถ้านั่งเรือออกไปนี่เขาจะว่ายมาหาเลย
คุณหนุ่ยเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับเคยเป็นเคย
ผมเคยเห็นแล้วครับเคยผมเคยเห็นแล้ว
อ๋อก็ครับเนี่ยนะก็ท่าเรือดอนสักก็อยู่นี้เออผมจำได้ว่าตรงเนี้ยมีเขาบอกว่ามี
นะครับก็เขาก็จะว่ายวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ย
มีฤดูไหมครับว่าหน้าไหนฤดูไหนอะไรเงี้ยหรือว่ามีมาได้ตลอด
รู้สึกจะมีเรื่อยๆนะแต่ว่าช่วงหน้ามรสุมนี่รู้สึกก็จะหนีหายไปหน่อย
อ๋อแต่ฝั่งนี้
หน้ามรสุมของภาคใต้นี่ก็อยู่ช่วงพฤศจิกาอะไรเงี้ยพฤศจิกา
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ไปได้
ช่วงนี้ไปได้ครับช่วงนี้ฝั่งตะวันออกฝั่งผมนี่ไม่ค่อยมีฝน ทางอันดามันอาจจะมีฝนอยู่ช่วง
โอเค
ตอนนี้ไฮไลท์เกาะแรดก็เหมือนกับเป็นจุดท่องเที่ยวมีโฮมสเตย์มีอาหารทะเลราคาไม่แพง
ครับผมก็นี่คือทีมงานใช่ไหมครับทีมงาน
ทีมงานครับทีมงานคนดอนสักทีมงานน่ารัก
วันนี้ก็สแตมป์ใช่ไหมครับ
สแตมป์ครับใช่ครับก็จุดสแตมป์เนี่ยนักปั่นจักรยานก็ปั่นเลยจากหน้าเกาะเข้าไปด้านหลังนิดนึงครับอยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเกาะแรดตรงนั้นเป็นจุดเนี่ยแหละจุดที่ผมไปถ่ายภาพเมื่อสักครู่เนี่ยตรงเข้าไปเลยครับ
โอเค ไม่เกิน
ตรงเข้าไปเลยนะครับพอดีในภาพที่ผมเขียนแล้ววกออกแต่จริงๆแล้วจุดสแตมป์ผมไม่เข้าไปข้างใน
หลังต้นไม้นี่ป่ะครับ
มันจะเป็นเข้าไปอีกครับเข้าไปจนถึงหลังเกาะเลยมันจะมีใช่ครับจุดนั่นแหละจุดนั่นแหละ
เข้าไปถึงนี่เลย โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องปรับแก้นี้หน่อยนะเดี๋ยวคนมาก็ต้องหาไม่เจอต้องปรับแก้อ๋อเข้าไปหลังนี้เลยเนาะโอเคดีถ้าผ่านชุมชนเห็นเห็น
ที่เป็นสแตมป์ ได้ครับได้ครับ ครับ เข้าไปเลย ใช่ครับให้เขาเห็นนู่นเห็นนี่หน่อย
ปิด 10:30 นะครับระยะ66กิโลเมตรเกาะแรดมา
หลังจากนั้นก็ออกจากเกาะแรดก็ตรงยาวไปเลยเขาเรียกเส้นบ้านในเพื่อ
มันถนนหลักไหมครับเนี่ยอันนี้
เป็นเส้นหลักเลยครับเส้นใหญ่เลยครับเพื่อไปที่
โอเค
control ปตท.นะครับปตท.บ้านในตรงสามแยกที่จะแยกถ้าแยกไปทางซ้ายนี่คือไปนครศรีธรรมราชนะครับเลี้ยวขวามาเข้าปตท.แล้วก็เก็บสลิปที่จุดนี้เป็น control
Control บ้านในที่กม91นะครับ
ออกจากจุดนี้ก็วิ่งตรงไปหาถนนเซาเทิร์นเลยถนนหมายเลข44ครับเนี่ยขึ้นหมายเลข44เป็นทางเป็นถนนเขาเรียกคนใต้เขาเรียกถนนเซาเทิร์นนะตรงยาวๆเลยประมาณ100 กิโลไปชนที่กระบี่
แต่ว่าเรา อ๋อโอเค
แต่นี่เราให้วกเข้าเทศบาลกรูด
ครับผม
เพื่อไปเป็น checkpoint ครับ
เลี้ยว ออกมานิดเดียวเนี่ยพอมาสายที่4ก็ออกนิดเดียวเอง
แล้วก็ไปเทศบาลกรูดมีพี่สมศักดิ์แกดูแลอย่างดีนี่ครับ
กรูด
คนซ้ายสุดครับพี่สมศักดิ์ต้อนรับอย่างดี
พี่สมศักดิ์เป็นนายกอบต.
เป็นรองนายกครับแต่เดิมเนี่ยแกเป็น
อ๋อ
ประธานชมรมจักรยานสุราษฎร์
โอเคก็มีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี
โอเคเยี่ยมมากจุดนี้รับรองว่านักปั่นอิ่มแน่นอน
ครับผม
ครับยิ่งมาช่วงระยะ
กิโลเมตรที่120
120ก็เที่ยงนะกำลัง
ถ้าปิดบ่าย 2นะครับก็มา
หลังจากนั้นก็ตรงต่อไปเลย
หลังจากนี้ก็เริ่มเป็นไต่แล้วสิฮะใช่ไหมฮะ
เริ่มมีบ้างครับมีบ้าง
จาก 120 มีบ้างไม่บ้างนะ
<laughs> มีบ้างครับ
เริ่มแบบว่าก็เริ่มเฉียดเขานี่เริ่มไม่บ้างแล้วฮะโอเคครับไปต่อครับ
<chuckles> ไปต่อจนนู่นเลยครับเขาเรียกว่าซอย10ซอย10ที่จริงๆเป็นเขตอำเภอเมืองนะ
นั่นมันเกือบจะเป็นวนเป็นวงกลมใช่ไหม
ใช่ครับใช่วนมาเพื่อมาออกตรง
ครึ่งทาง ถ้าไม่ไหว ก็อันนี้ครึ่งทางแล้วนะฮะถ้ายอมแพ้ก็เลี้ยวกลับไปได้
ครับ ใช่ครับสบายๆใกล้ๆครับ
โอเค ครึ่งหลังน่าจะโหดอยู่โอเคครับ
เพื่อตรงไปอำเภอบ้านนาสารเป็นอำเภอที่ปลูกเงาะโรงเรียนบ้านนาสารที่อร่อยที่สุดในโลกก็
บ้านนาสาร
มาเริ่มตรงเลี้ยวซ้ายก่อนข้ามสะพานตรงเนี้ยตรง170ปีนี้เนี่ยจะมีพิเศษนิดนึง
ครับ
คือมันจะตรงกับช่วงที่เขาจัด งานเงาะโรงเรียนพอดี
โอ้โห
ตรงบริเวณนี้จะมีการจัดงานมีเวทีประกวดนางงามอะไรเงี้ยแต่ว่ากลางวันคงไม่ได้กระทบมากก็เราขี่ผ่านทะลุเข้าไปได้เลย
เป็นชุมชนเนาะบ้านนาสารน่ะก็มีเติมสบงเติมเสบียงได้
ชุมชนครับใช่ครับใช่ครับ ปั่นผ่านเข้าไปได้เลยวิวทิวทัศน์สวยงามปั่นเลียบแม่น้ำเนี่ยเขาเรียกแม่น้ำนาสารเนี่ยไปเรื่อยๆก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเท้าเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้จะมีอาการไต่ตลอด
ครับ ฮะ ถ้าเทียบ elevation แล้วก็เริ่มแล้วนะฮะ ก็คือแถวๆนี้นะฮะก็ฮะเริ่มหนักแล้วฮะ
<chuckles> ครับ ครับ <chuckles> ไต่เรื่อยแต่ทางสวยฮะทางสวยปั่นแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยนะปั่นแล้วมันอยากจะไปค้นหาอยากจะไปดูนู่นดูนี่แล้วก็สองข้างทางเนี่ยบอกเลยว่ามีทั้งสวนเงาะสวนทุเรียน
อ๋อ โอเค
ตลอดทางเลยชาวบ้านเขาไม่หวงนะครับเด็ดกินได้ตามสบาย
โอ้ช่วงนี้นั่งเงาะนี่สบายเลยเลยเพลินเดย
ใช่ครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าเงาะน้อยลงหน่อยนะอาจจะมีน้อยลงสักนิดจนเนี่ยปากทางเข้าที่วังโขเนี่ยตรงนั้นก็สวนเงาะทั้งนั้นเลย
นี่ไงคิวเงาะตุ๊กส่งออกคิวเงาะราตรีตลาดไทย
ครับ ครับคือมาจุด checkpoint จุดนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับได้กินเงาะทุกคนเพราะเราเตรียมไว้ให้แล้ว
วังโขรีสอร์ทนี่นะครับ
ครับ วังโขใช่แล้วก่อนนู้นมีคุณแนนมาปั่นด้วย
คุณแนนประจวบเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับนั่นนะยืนข้างๆผมเลย
คุณแนนคนดังเนี่ยคุณแนนคนดังเนี่ย คุณแนนเนี่ยคนดัง
อันนี้ทีมหลังสวน
อันนี้ไงแก๊งประจวบเข้ามา
ใช่นะมีพี่สายชนมี
โอเคครับ
ดาราดังๆมาหมดแล้วสนามนี้
<laughs> ดาราดังเซเลบเซเลบเซเลบ audax
<laughs>
ครับโอเค
ก็อิ่มกันทุกคนครับมา CP นี้ก็เงาะเต็มที่นะครับ
ครับโอเคเดี๋ยวดูซิดูซินี่ไงบอกว่าเพลินเพลินก็หลอกขึ้นมาเกือบจะยอดเขาแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เพลินเพลินเพลินเงาะเงาะเอาเงาะหลอกมาเงาะหลอกมาจะถึงยอดเขาแล้วไปต่อครับ
ครับ ครับ บางคนมีเวลาก็ลงไปล่องแก่งก่อนก็ได้นะข้างล่างเนี่ย
ครับมีล่องแก่งด้วยเหรอครับ
ใช่ครับวังโขมีบริการล่องแก่ง
เนี่ยเหรอครับแม่น้ำเหรอครับเนี่ย
ครับอันนี้ในภาพอาจครับน้ำอาจจะน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยเหรอครับ น่าจะแล้งอยู่แต่ว่าหน้านี้ก็น้ำเต็มเนี่ย
ใช่ ใช่ครับก็จะมีบริการล่องห่วงยาง
อ่ะจะยอดเขาแล้วไปต่อครับออกจากวังโข
โอ้หลังจากนี้ก็ละครชีวิตบทใหม่เลยเขาเรียกว่าไปทางเขาช่องช้างแล้วเนี่ย
กมที่เท่าไหร่ โอเคนี่ใช่ไหมครับ
เขาช่องเส้นนี้นะเขาเรียกว่าช่องช้างเนี่ยเส้นช่องช้างก็จะไต่ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเท้าหนักไปตลอด
โอเคจนถึง190เนาะ
ช่องช้างช่วงนี้ก็มีที่ท่องเที่ยวใหม่นะเขาเรียกช่องช้างแคมปิ้งลงมาด้านล่างนิดนึง
ยอด นี่ไงช่องช้างแคมปิ้ง
ใช่ครับ
นี่ทางลงแล้วนี่ลงมาแล้ว
ชมทะเลหมอกชมอะไรเงี้ยเยอะแยะเดิมเนี่ยช่องช้างเนี่ยเป็นสมรภูมิรบนะเมื่อก่อน
อ๋อนี่ไงช่องจริงด้วยก็คือระหว่างหลังเนี่ยเนาะหลังเนี่ย
ครับ
โอ้สวย
อดีตนี่มีช้างเยอะนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้เส้นทางดีถนนดีชาวบ้านน่ารักเป็น
โอเคนี่ไง หลอกมาหลังเขาเลยนี่หลอกมาหลังเขาเลยตรงนี้ใช่ไหมฮะหลังเขาเห็น
<laughs> ไม่ได้หลอกครับ ไม่ได้หลอกครับมีทางเดียวครับ
พามา พามาหลังเขาช่องโอ้ตรงนี้จะสวยน่าจะสวยแน่ๆเลยเพราะมันดูเป็นแบบ
สวยครับ
นะร่องเขา
วิวสวยมากวิวสวยเห็นหลายๆคนบอกว่าเส้นนี้สวยมากเลยแต่ว่าโคตรเหนื่อยนะ
โอเค
หลังจากนั้นก็ไหลลงไหลลงอย่างเดียวสบายๆไหลลงนะครับมา
ก็ challenge ก็อยู่ที่นี่แหละช่องเขาช่องช้างใช่ไหมฮะ
ออกที่ตำบล ครับ ครับใช่ครับ
เขาช่องช้าง challenge สำคัญของเส้นทางนี้ก็คืออันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับท้าทาย
ครับผมเป็น
หลอกหลอนว่าจะกลับดีไหมหรือจะไปต่ออะไร
กลับไม่ได้แล้ว190แล้วกลับไม่ได้แล้วนี่หมดแล้ว
เนี่ยครับที่เลยจุดนี้ไปเนี่ยครั้งก่อนๆเนี่ยนักปั่นเนี่ยโทรหาผมบริเวณนี้มากที่สุดเลย
โอเค ทำไมล่ะครับ
ถ้าจะยอมอะฮะ
มันเริ่มจะมืดแล้วมันเริ่มจะแบบว่า200โลแล้วอะมันก็เริ่มจะแบบ
อืม อืม ครับ
โพเพแล้วใครไม่คุ้นกลางคืนก็จะเข้าใจนี่แหละ
อืม อืม ครับแต่ผมหลังจากนี้ผมก็ให้เข้าเมืองนะฮะเนี่ย อำเภอเวียงสะผมไม่เข้ากลางเมืองเลยคือจะไปเติมพลังหาข้าวกินแวะอะไรได้เต็มที่เลยตรงนี้
โอเค นี่คือตรงนี้ ที่กม200เนาะ200กว่า
ใช่ครับอำเภอเวียงสะนี่เป็นอำเภอใหญ่
ๆนี่ไงทั้งเมือง
อืม
ทั้งแถบมีอาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ รับรองไม่อดแน่นอนใหญ่โตมโหฬาร
โอเค โอเคครับครับ
ครับแล้วก็ยิงยาวออกไปเลยเพื่อไปอำเภอพระแสงครับก็มีเนินให้เล่นสนุกสนุกขำๆนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆคน
เนาะ เออใช่จะว่าแบบว่าหมดเขาแล้วจะไม่มีอะไรก็ไปดูนะฮะเป็นยึกยึกยักยักเนี่ยนะยึกยึกยักยักยึกยึกยักทั้งหมดอันนี้คือ character ของภาคใต้มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ครับ ครับ ใช่ครับเหมือนกับเนิน
ก็เล่นเนินไปเรื่อยๆนะ
เนินไม่หมดสักทีอะไรแล้วก็มา
ก็พระแสงใช่ไหมฮะก็คือ
พระแสงเนี่ย ปีนี้ขอเปลี่ยน checkpoint จากรถแทรกเตอร์พระราชทานนะซึ่งเดิมจะมี
ครับ
staff คอยช่วยเหลืออยู่เนี่ยไปเป็นเก็บสลิปในปตท.ในเซเว่นปตท.พระแสงก็ให้มาเก็บสลิป
อันนี้ก็ไม่มี staff นะครับใช่ไหมครับนี่คือที่นี่
ไม่มี staff ครับเก็บสลิปครับ
ครับประมาณกิโลเมตรที่220กว่า
223
220 20กว่าก็ถือว่า มืดแล้วล่ะเหลืออีก80โล
80 โลเนี่ย นี่คือช่วงท้าทายช่วงที่2
นั่น
ของสนามเลย
ครับ
เลยจากเนี่ย
เพราะอะไรครับ
เลี้ยวขวาสี่แยกแขวงเนี่ยจริงๆที่สี่แยกนี้ถ้าตรงไปเข้าไปอำเภอทุ่งใหญ่นะก็จะไปเจอกับทีมงาน audax ทุ่งใหญ่เนี่ยก็ตรงไปเลยครับแต่นี่เราเลี้ยวขวาเพื่อกลับไปสุราษฎร์ก็จะไปเจอกับไฮไลท์ที่2ของสนามที่ท้าทายนักปั่นใช่แล้วครับแล้วก็หลายท่านก็จะมาเจอตรงนี้ในช่วงกลางคืนด้วย
โอเคโอเคครับ ตรงเนี้ยเหรอครับ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เจอกันคืนหมด
เขาเรียกเป็นควนสามัคคีนะ
ควรสามัคคีเหรอครับ
ดูจากใช่ครับลองดูจากภาพคุณวิทย์เนี่ยนะครับ
<laughs> อืมมากันอ๋อหรือว่ามันเพราะมันมากันเยอะใช่ไหมครับมาเลยสามัคคีกัน
ภาษาคนใต้เขาเรียกสามัคคีควน
ฮะ
สามัคคีควนหมายความว่าเอาหลายๆควนมากองกันไว้ตรงนี้
นี่คือแบบว่าหมายถึงว่าจริงๆเลยใช่ไหมชื่อจริงๆของมันเลยใช่ไหม
หลายๆควน ใช่เลยครับตรงนี้ที่ชื่อจริงคือควนสามัคคีแต่ผมเพิ่มให้เป็นสามัคคีควนเอามารวมกันไว้
โอเค ไม่ใช่คอวนอด้วยคอรวยอหญิงอะครวนอะครวนคาง
ควนขาใช่
เออ
ร้องขอชีวิต
เออโอเค อ๋อนั่นไงจริงด้วยเพราะว่าตรงนี้มันก็ไอตรงนี้ก็เยอะเนี่ยใช่ไหม
นะ
ตรงเนี้ย
ฮะ
เห็นไหมล่ะเป็นฟันเลื่อยเนี่ยเป็นฟันเลื่อยตรงเนี้ย
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ ขอเอ่ยนามพี่สนอหน่อยครับพี่สนอไก่เกลี่ยที่มาครั้งก่อนโน้นแกก็บอกว่าควรเหมือนจะส่งนะแต่มันไม่ส่ง
ฮะ
อะไรเงี้ย
โอเคนี่ขนาดพี่สนอนะ
ครับพี่สนอเข้าคนแรกนะเข้าคนแรกตอนบ่ายด้วย
<laughs> โอ้ยโอ้ยเข้าโหดมากอ่ะ
ครับ ครับ300 กิโลครับเข้าช่วงบ่ายไม่ได้เข้ามืดนะฮะ
อื้อ หือ โอ้โหบ่ายสี่บ่ายห้าอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือว่าไง
นั่นแหละครับใช่ครับ
โอ้โห โหดโหดเลย ตรงนี้ไปกี่กิโลครับเนี่ยยาวๆไปเลยสิ
จริงๆแล้ว ช่วงประมาณสัก 20-30 โลนะ ที่มีควรนะ
นั่นแหละคืออันนี้เลยแหละเนี่ยไอ้ฟันเลื่อยเนี่ย
ครับ ใช่ครับปั๊บตุ๊บปั๊บไปเรื่อย
เนี่ย ไปจนถึงถนน44นี่แหละ
ใช่ครับไปชนเส้นเซาเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นกลับหลังจากนี้เนี่ยผมอยากให้สบายแล้วไม่ต้องร้องขอชีวิตแล้วปั่นกลับสบายๆค่อนข้าง
อืม โอเค โอเคตรงนี้แสดงว่าตรงนี้โหดนะ นี่คือภาพครวนควรทั้งหมดใช่ไหมครวน
พอสมควร ครับ
โอ้โห แล้วมาตอนมืดด้วย
มามืดด้วยหลายๆท่านมามืดครับ
โอ้โหโหดอยู่อ่ะนี่เป็นเลนส์วายเนาะตรงเนี้ยมันเลยแบบไม่มีอะไรอ่ะแต่ถ้าเลนส์สั้นๆนี่ไอเลนส์เนี่ยแคบๆมันก็อย่างเงี้ยโหดๆ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือไหลลงแล้วนะนี่ไหลลงนะ
เห็นรูปนี้ก็เห็น อ๋อตรงนี้นะ ตรงนี้นะเส้นนี้นะโหดๆจำไว้
เส้นนี้แหละครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
สนุกดีฮะไม่มีอะไรครับสนุกดีหลังจากนั้นผมก็ให้กลับแบบสบายๆแล้วครับไม่มีอะไรแล้วอยู่บนเส้น
ครับสายสิญ
44เนี่ยไป control สุดท้ายที่ปตท.นะครับเผื่อจะได้พักกินน้ำกินอะไรกินอะไรก่อนเติมพลังแล้วเหลืออีก20กว่าโลก็กลับไป finish
โอเค นี่คือปตท. Southern
ใช่ครับครับเป็น control ครับ
ใช่ไหม ก็ นี่มีหุ่นยนต์อยู่นะอยู่โอเคก็ไม่ทรมานละก็
ครับ ใช่ครับ สบายๆครับ
ไปถนนไฟสว่างใช่ไหมฮะแถวนี้
ใช่ครับ
ไฟสว่างก็เป็นถนนหลัก
เรียบเรียบราบๆไม่มีอะไรเส้น 44เนี่ยก็ครั้งที่แล้วที่
ถนนแบบว่า
Tour of Thailand ก็ใช้แข่งขันกันครับถนนใหญ่ถนนกว้างข้างทางกว้างสบาย
ครับ นะครับอย่างนี้
ครับวิ่งแบบ
ทางเดียวด้วยไหมฮะทางเดียวด้วยใช่ไหมฮะ
ทางเดียวกันครับทางเดียวครับไม่มีสวน
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะถึงจะเป็นสวน
ใช่
มันมีเกาะกลางใหญ่โตเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอ้ยถนนแบบว่าเท่ๆเลยเนี่ยเจ๋งเลยอ่ะ
ใช่ครับ อืม
โอ้ขากลับก็มันครับแล้วก็พอมาถึงกิโลเมตรที่288
กลับเข้าเมืองเพื่อไป finish ที่เกาะลำพู
ก็ไม่ ทางก็ปกติดีไม่มีอะไร
ปกติครับกลางเมืองเลยฮะ
โอเค finish ที่เกาะลำพูตอนไม่มีระย
คนสุดท้ายเข้าตี 2ครับ
ะก็ไม่แถมเท่าไหร่302 302แล้วก็ปิดตอนตี
ใช่ครับ
2ครับสุดท้าย
ใช่ครับ
ทางก็สนุกนะครับภาพรวมของทางก็คือแบบออกแบบได้ลงตัวช่วงหลังก็มีช่วงเคี่ยนให้เคี่ยนได้นะช่วงนี้มาทำเวลาคืนได้
ใช่ครับ อืม
สนุกดีครับมีตัวแสบแอบอยู่ตรงนี้ นะครับก็ประชาสัมพันธ์ไว้ว่า <laughs> ผมว่าเผลอๆตรงนี้อาจจะยากกว่าเขาช่องช้างอีกว่า
มีหลายคนบ่นเช่นนั้น
ใช่ไหมเขาช่องช้างมันมาแวบเดียวอันนี้มัน
อืม
30กว่าโลอ่ะ 30-40 โลโอ้เป็นสนามที่ถ้ามีเวลาควรมานะครับดูทรงแล้วน่าจะสนุกมาก
ครับสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับครับ
ครับผมก็มาซ้อมขาได้เรื่อยๆเพราะว่าถ้าคุณหนุ่ยไม่ใจดีช่วงหลังก็จริงๆแล้วเผลอๆจะ hard ได้นะเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มัน เกือบจะ hard แล้วไม่ถึงอีก1,000แต่จริงๆก็หาได้แหละถ้าจะเอาอะ
อยากให้สนุกมากกว่าไม่ได้เน้นโหดมาก
ตั้งแต่กิโลเมตรที่1ประมาณ180จนถึง250โหด
อืม
ว่างั้นปาดดูหน่อยซิว่าเท่าไหร่
น่าตรงนี้ไต่เกินครึ่ง
ระยะ80กว่าโล
700กว่าเมตร
ก็ฮะประมาณ700เมตรก็เกือบ hard เนี่ยช่วงเนี้ย
อืม
เนี่ยตั้งแต่เขาช่องแต่ขึ้นเนี่ยเขาช่องช้างมาจนถึงตรงเนี้ยขนาดผมไม่รู้ทางไม่รู้อะไรนะแต่พอฟังจากคุณหนุ่ย
อืม
brief มันมีสิ่งที่ชวนมาเพราะว่าคนผู้จัดเป็นคนปั่นมันยังไงก็ต้องออกแบบทางให้มันน่าสนใจอยู่แล้วเพิ่มมุมมองเพิ่มอะไรอีกเยอะว่าทางมันมีเยอะแยะเราไม่รู้จักเนี่ยก็อยากไปเลยเนี่ยฟังแล้วยังอยากเอ๊ะมันรถไฟไปได้ใช่ไหมรถไฟไปได้
ครับ มาได้ครับแต่สถานีรถไฟสุราษฎร์เนี่ยมันห่างจากตัวเมือง11กิโลนะ
ครับผม โอ้ยสบายครับ audax
อืมเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะทำไมสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีมันไม่ใช่เมืองสุราษฎร์ธานี
สบายอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะงง
เอ๊ะสถานีอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรง
อยู่อำเภอพุนพินเลยมาทางซ้ายเนี่ยอำเภอพุนพินนั่นแหละ
นี่ไง
สุราษฎร์ธานีปีก่อนก็พี่ทอมกับเชอรี่ก็ถามว่ามาลงรถไฟแล้วจะไปยังไงอะไร
ครับก็ปั่นจักรยานไป
แล้วก็ปั่นมา
ครับดีครับก็ถ้าใครช่วง 20 สิงหานะครับใครว่างก็ขอเชิญสนาม300 สุราษฎร์นะครับก็เป็นสนามที่น่าสนใจสนามหนึ่งว่าพอเราได้ฟังรายละเอียดแล้วเนี่ยก็มีของเล่นซ่อนอยู่ของเล่นของทรมานซ่อนอยู่
สนุกครับสนุกครับสุราษฎร์ยินดีต้อนรับทุกคน
ครับผม
มาสนุกด้วยกันครับแล้วก็มากินเงาะโรงเรียนบ้านนาสารที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ แล้วก็ของกินโดยรวมพื้นฐานของสุราษฎร์นี่เป็นจังหวัดที่ของกินอร่อยมากอยู่แล้วมาไปได้เลยครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณคุณหน่อยมากๆครับผม
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ